สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่คอร์สอบรม ซี พี ดี ที่มีชื่อว่าสรุปความแตกต่างบัญชีและภาษีนะคะ ที่นักบัญชีควรรู้ค่ะสำหรับคอร์สนี้เนี่ยเราก็เอาใจนักบัญชีหลายๆคนนะคะ ที่รับหน้าที่นะคะ ทั้งในการบันทึกบัญชี แล้วก็ทั้งในการคำนวณภาษีนะคะ ซึ่งความแตกต่างของทางบัญชีและภาษีเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยก็มีมากมายหลายประเด็นพอสมควรเลยนะคะ ในวันนี้เนี่ยสำหรับคอร์สเรียนคอร์สนี้เนี่ยเราก็เลยจัดทำหลักสูตรที่รวบรวมความรู้ด้านบัญชีและความแตกต่างภาษีที่น่าจะมีประโยชน์สำหรับนักบัญชีทุกคนนะคะ ในเรื่องของลูกหนี้นะคะ สินค้านะคะ ที่ดินอาคารอุปกรณ์ และในส่วนของค่าเช่านะคะ สี่ประเด็นหลักๆที่นักบัญชีมักจะผิดพลาดบ่อยนะคะ เราก็จะรวบรวมมาให้ในคอร์สเรียนคอร์สนี้นะคะ ก็สำหรับหลักสูตรนี้เหมาะมากเลยสำหรับพี่หนอมนะคะ เพราะว่าพี่หนอมเนี่ยมีประสบการณ์ทั้งในฝั่งของด้านบัญชี
ครับผม
แล้วก็ในฝั่งของด้านภาษีนะคะ
อือฮึ
พี่หนอมโดยปกติแล้วเนี่ยปัญหาที่พี่มักพบบ่อยๆเนาะเวลาที่เราเป็นวิทยากรหรือว่าที่ทำงานนะคะมักจะเจอปัญหาเกี่ยวกับด้านบัญชีและภาษียังไงบ้างเอ่ย
เจอง่ายๆเลยครับแน่นอนนะครับถ้าเป็นในฝั่งนักบัญชีเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันเป็นการปรับปรุงแก้ไขระหว่างบัญชีกับภาษีเนี่ยให้มันถูกต้องทั้งคู่